ตะดาว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมถือว่า ไปได้สวยพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเป็นแค่คุณ รักและเห็นคุณค่าในตัวดีๆครับ ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายนิดนึงและไม่ถือสึกก็เมกามีครับรับรองดีแน่นอนนะครับมาที่ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่สองมานะครับโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมใช่ไหมครับ โดยรวมมันก็อาจจะมีที่ drop เยอะหน่อยนะครับแต่ที่อยากให้เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวดวงคุณด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เครียดง่ายพร้อมกับสิ่งห้าประสุทธิ์และ อี คิว ดีและจี ดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สามบ้างนะครับเป็นบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม อืม โดยรวมนะครับมันอาจจะมีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงของด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงครับ พร้อมกับ move on เรื่องความรักให้เป็นครับแล้วก็ศีลห้าบริสุทธิ์และจีดีเข้มแข็งครับและจีดีเหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ จี ดี ดีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามในเด่นสุดนะครับพี่ขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับว่าอาจจะให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงไปกระโปดกดเป็นขออาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามที่จะก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์เกียรติกอบอนี่ สวัสดีครับ